จากดอกไม้เมืองหนาวสู่การเป็น Soft Power ท้องถิ่นช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจจังหวัดเลย ข่าวเที่ยงวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศเมืองหนาวสุดในสยามที่อำเภอภูเรือกับเทศกาลต้นคริสต์มาสติดตามจากรายงานมนต์เสน่ห์ภูเรือสู่ Soft Power การท่องเที่ยวไทยครับ
เมื่อลมหนาวเริ่มทำหน้าที่พัดผ่านเทือกเขาสลับซับซ้อนของจังหวัดเลย ภูเรือเมืองที่ได้ชื่อว่าหนาวที่สุดในสยาม ก็พร้อมแล้วที่จะเบ่งบานต้อนรับนักท่องเที่ยว โดยเสน่ห์ของดอกไม้เมืองหนาวที่เป็นดั่ง Soft Power สำคัญ สร้างชื่อเสียงและรายได้ หล่อเลี้ยงชุมชนมาอย่างยาวนาน
ครับในส่วนของอำเภอภูเรือของจังหวัดเลยเรานะครับ เรามีศักยภาพในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในเรื่องของธรรมชาติ ในเรื่องศิลปวัฒนธรรม ในเรื่องของดอกไม้งามนะครับ โดยเป็นหนึ่งในคำขวัญของจังหวัดเลยนะครับ เมืองแห่งทะเลภูเขาสุดหนาวในสยาม ดอกไม้งาม3ฤดู เห็นไหมครับว่าภูเรือมีความพร้อมในทุกๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่พัก ในเรื่องร้านอาหาร ในเรื่องของร้านกาแฟต่างๆนะครับ ที่พร้อมจะรองรับต้อนรับนักท่องเที่ยวในทุกฤดูกาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของปลายฝนต้นหนาวนะครับ ไล่ตั้งแต่เดือนตุลาไปจนถึงเดือนมกราคมนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ ท่านจะได้สัมผัสกับทะเลหมอกที่สวยงามในยามเช้านะครับ แล้วก็ในแสงพระอาทิตย์ตกในตอนเย็นครับ
นโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเลย ภายใต้แนวคิด รักเลย 365 วัน เชิญชวนผู้มาเยือน สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งเมืองท่องเที่ยวธรรมชาติ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่งดงาม ตลอดทั้งปี ที่เน้นการดึงดูดนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้มีความยั่งยืน และสร้างรายได้สู่ชุมชน
ครับในเรื่องของความโดดเด่นแน่นอนครับใน นโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับรักเลย 365 วัน ส่วนหนึ่งนะครับไปอยู่ที่ภูเรือนั่นก็คือในเรื่องของอากาศอาหารแล้วก็อารมณ์นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือดูแลเรื่องสุขภาพนะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลยเองก็พยายามนะครับที่จะส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพนะครับมากินดีอยู่ดีนะครับสุขภาพดีอากาศดีนะฮะแล้วก็พยายามจะคิดกิจกรรมต่างๆยกตัวอย่างเช่นเรากำลังจะร่วมหารือกับชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอภูเรือเพื่อจัดกิจกรรมโยคะบนยอดภูเรือนะครับซึ่งเป็นแนวคิดตรงนี้ที่กำลังจะเข้าไปหารือกับทางอุทยานแห่งชาติด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นหมุดหมายหนึ่งที่จะดึงเอา นักโยคะนะครับทั่วภาคอีสานหรือจากทั่วประเทศเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ของอำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับ
โดยปีนี้หน้าที่ว่าการอำเภอภูเรือถูกเนรมิตให้เป็นพื้นที่แห่งการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผ่านนิทรรศการที่บอกเล่าเรื่องราวความผูกพันของพระองค์ที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวภูเรือ ในงานเทศกาลต้นคริสต์มาสภูเรือครั้งที่ 14 ภายใต้ธีมอันทรงคุณค่า The Poinsettia of Devotion คริสต์มาสแห่งความภักดี น้อมถวายสดุดีพระพันปี ผู้ทรงพระเมตตา จัดระหว่างวันที่ 28-30 พฤศจิกายน 2568 และสามารถชมสวนได้จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2569 ซึ่งจะช่วยเพิ่มความคึกคักของนักท่องเที่ยว สร้างเม็ดเงิน กระจายรายได้สู่เกษตรกร และผู้ประกอบการท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี ปกรณ์ จินันยุทธาถ่ายภาพ บุญสิริจึงจรัสทรัพย์ NBT ขอนแก่น รายงาน